สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะ ที่ซ่องสาวหลงบ้านนา มื้อนี้สาวหลงก็บ่ได้ออกป่าออกโคกค่ะพี่น้อง <laughs> ได้มาหลิ้นนำหมู่ หมู่ที่เคยเฮียนนำกันตั้งแต่อยู่ ม.4 ม.ปลาย ม.4 จนฮอด ม.7 พู้นแหละท่านผู้ชม กะหากะสิได้มาอีก ประมาณบ่แม่นสิเข้า 10 ปีแล้วบ่จัก <laughs> แม่นแล้วเนาะ 7-8 ปีแล้ว คันบ่เข้าก็ได้ มื้อนี้เฮาก็จะได้มากับหมู่อยู่ทางใดก่อนนี่ ทางสะหวัน อันนี้ทางชล เมืองชล <laughs> ได้มาหลิ้นอยู่เมืองอุทุมพร มื้อนี้บ้านจะเลีนสุก
เซโน เซโน
นี่ก็จะเป็นหมู่ที่อยู่ทางสะหวันท่านผู้ชม สาวแว่น <laughs> โสดเด้อเพิ่นว่า ซื่อพรทิพย์หรือว่าทิฟฟี่เด้อท่านผู้ชม
ยังจื่อกันติเนาะ บ่เห็นกันดน
อันนี้ก็จะเป็นสาวทางเมืองชล ซื่อว่าสาวเดือน
แก้ว โสด
แก้วพวง <laughs> มีแต่คนโสดๆ โอ้
ฝากเฟซ
อันนี้ก็จะเป็นหมู่สาวหลงแหละ ที่ว่าอยู่เมืองอะนะ อันนี้ก็จะเป็นเฮือนของเพิ่นท่านผู้ชม สาวหลงได้มาเลย ตอนมาสาวหลงบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง
คือมันเปิดบ้านแป๊บ
สาวหลงสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งสวนของเพิ่นเนาะ ลาวปลูกหลายท่านผู้ชม ผักบั่ว อันนี้คือสิเป็นผักกระเทียม นี่ผักสลัด อันนี้แซ่บๆ ท่านผู้ชม มันกรอบ อยู่เซโนมีแต่คนดุๆ ท่านผู้ชม ปลูกผักปลูกหญ้าไปขายอยู่ตลาด ต้นขะเม็กก็มี อันนี้จักต้นหยังท่านผู้ชม เป็นหนาม เจ็บ เจ็บ ต้นบักถั่วแห่ลาวท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นใบบักขี้หูด บ่เกต ต้นหยังเป็นหนามนี่
รู้จักไหม คำว่าไม่รู้น่ะ รู้จักไหม
กกหยังเฮ้ย มันเป็นหนาม เจ็บๆ สวนเพิ่นบ่ได้อึด เพิ่นละปลูก อันนี้ก็จะเป็นบ่อนเพิ่นไว้นอนท่านผู้ชม โซนฮ่มโซนเย็นเนาะ เฮือนเพิ่นก็บ่ได้มีหยังหลาย มาเห็นแต่ตอนนั้นกับมาตอนนี้ก็ยังคือเก่าท่านผู้ชม หลังจากบ่ได้เห็นหลายปี อันนี้หาจักต้นหยังท่านผู้ชม ใบมันจะคือใบพลูแต่บ่แม่น เป็นหมากแบบนี้ เจ้าว่ากินได้บ่จัก <laughs> จะกินได้บ่กินได้ ในเฮือนของเพิ่นก็จะเลี้ยงไก่งวงท่านผู้ชม ไก่งวง ตอนสาวหลงมาปีหน้าแฮงหลาย ไก่งวง เต็มตารางเฮือนเพิ่น อันนี้ก็จะเป็นลูกเพิ่น ลูกไก่งวงท่านผู้ชม
เลี้ยงง่ายบ่ไก่
หลายอีหลีเนาะลูก
บ่ใส่น้ำให้มันก็ตายแล้วนะ
ลูกไก่งวง อยากได้อยู่ หากพระเจ้าเพิ่นจักสิให้หรือบ่
ได้น้ำ
อันนี้คือเจ้าภาพท่านผู้ชม
โอ้ย พอเถิดเลย
ตอนนี้เพิ่นกำลังปิ้งปลาต้อนรับแขกท่านผู้ชม
ไผเว้าอะตอนจะเอาไปอันนั้นไปวัด
อันแม่น อย่าซะซะ กินส้มเด้อพี่น้อง หมากกะทัน ครับ มาเด้อพี่น้อง กินนั่นปลาเผานำกัน มาเด้อกิน <laughs> อายกล่อง จ้า ไผอายก็บ่ได้กินเนาะพี่น้อง อายอด
บ่ได้กินเลย
คือสิอิ่มแต่สาวหลงผู้เดียว บ่พร้อมหน้าบ่พร้อมตาท่านผู้ชมเอ้ย
เขาอายกล้อง
ยังสองสามสาวผู้บ่ได้มา นี่คือผู้งาม
งามสุดกับผู้ใส่แว่นเด้อ
งามสุด มีสี่ตา มาเด้อเกด มาเด้ออ้าย
เงินเขาบ่เด้อ
เจ้าของเฮือนน่ะบ่กิน ให้แขกอิ่มแล้วก็พอเขาบอก มาเลยเดือน เอาเดือนอายกล้องท่านผู้ชม
อันนี้ได้โชว์ผมทหารลูกไปตัดทหารบ่แม่นกว่า
จักเขากินแบบไหนจัก กินไปเลยๆ
แบ่งให้มันบ่
เดือนมาไหม
เบิดแต่เดือน
อืม
อาย
อืม อาย
กินลงนะหลง
แซ่บ บ่มีข้าวปุ้นเนาะ
คือเก่าหั้นเลย กูอยากกินข้าว สู้เพิ่นว่า ติบข้าวก็อยู่หั่น
อย่างอแงเดือน
เวียกหมู่เวียกคู่เดือน
ดีใจได้กินปลาเผามื้อนี้ ไปตีงานไงเอ้ย <laughs> ก่อยบ่มีขากล้อง
เสียเทือนเลย
ไผก็บ่อยากท่านผู้ชม สะลงเฮ็ดผู้เดียว สะลงยังกินหลายจ้ะ ทำอิดก็บ่ได้คิดว่าสิได้มาดอกท่านผู้ชม ก็เลยบ่ได้เตรียมไปสั่ง มาหาหลานอยู่บ้านพีน มากับพ่อกับแม่กับน้อง และผัดซุเพิ่นโทรชวนก็เลยให้ไปเอา ก็เลยมา อยากกินยำสลัด
มันจะกินข้าว
อยากเข้าเลย
เกดเดือนอยากเข้า
อันนี้เข้าอยู่นั่นน่ะ ในคลิป
มีติ๊บเดียวนี่บ่
ให้ยำป้อนเลยเลย
บ่ปานนั้นดอก
นะ เอามึงเว้าคือสิให้ยำป้อน
กินสองคน สาวเดือนเพิ่นบ่เข้ากล้อง มาแล้วเกด
เอาเลย
เอาเลย
คิดซะว่าเฮือนซะ
เอ้า บ่ได้ยาก
เสียแล้วเนาะ
เฮ็ดขนาดนี้แล้วบ่คิดว่าเฮือนก็บ่ควรนะ
หืม หืม เออ จึงกิน ไป เวียนอยู่นี่แหละ หมดมื้อ
โอ้ เลี้ยงหลายเลยเนาะ
เขาออกเด้ มันออกเองมันนะ เห็นไหม
เฮ็ดมันให้มัน
ฮะ
เฮ็ดมันให้มัน
ก็สิมันไปสักยา
คิดซะว่าเฮือนตัวเองว่าซั่น ใครแล้วบ่ขึ้นไปบุกห้องนอนมึง
ไปเลย นอนอยู่สถาบกพุ้น
โหด
อยู่ที่ถาบก
ปลาบ่มันเนาะ มันบ่คือปลาสด
โอ้ สี่โต มาได้จังใดวะ ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวประท้วง <laughs> ประท้วงอย่า
มีแต่ลูกบอกเก้เมียวเมียวอยู่
ไอแม่มันเด้
เนี่ยกินข้าวกับเจ้าแว่นเนาะมัน
เขินเลย
อยู่กับเอฟ
เขินกันนั่นแหละ
เอาเรื่องเนี่ยแมวนะ
เบิ้ง ก็ยากมันก็ยันสายไม่หมัก
มาเด้อทอง
มาเด้อกินข้าวเด้อ
ก่อนเบิดก่อน
กินจน
ฉันไม่กล้าเรียก
เด็กๆประท้วงจะมาเยอะ
กินปลาหนอง
ฮะเกิดชาวเดือนอยากกินปิ้งปลานะคือผักไว้แทบผักเย็น
ยังทรสิง
พักพร้อมปีหนึ่งเออปีสอง
จะทาสิงกับรุ่นน้องจะหนักกับรุ่นน้องให้เกเรและทิวไป
แกอังกฤษเนาะ
ตายรถกู
แก้ให้น้องแน่
แกเชื่ออยู่
สิเบิดเดี๋ยวได้เนี่ยกินส้มน้ำกันเด้อพี่น้อง กินเผาปลาเผาแล้วกินส้มต่อ กินของคาวแล้วมากินของส้มกระเจ้าบุกินนำแล้ว <laughs> แค่ให้กินผู้เดียว แซ่บ ไผตำแจ่ว
สาวเดือน
สาวเดือนตำ แซ่บเนาะ หมากกะทันเมืองอุทุมพร
รีวิวดู มันบ่คือบ้านอื่นแนวใด
แซ่บ มันส้มบ่แฮง กินได้ตลอด สาวหลง กินหลาย หมู่บ่กินนำ กินผู้เดียว จักโมงละ
12 โมง 46
ไม่เดือนแซ่บไหม
สิ่งงาน
อิหยัง
นี่นะ หาลี
ไม่ใช่นะ เกิดกรมกระทัน
ฮะ
ไม่ใช่กรมกระทัน
อยู่พุ้นแหละ อยู่นา
อยู่นา เพิ่นเก็บมาแต่นา กรมกระทัน
เก่ง หลีนอนเซ้ย
ไผ
เก่ง หลีนอนเซ้ย
เจ้าคือบ่หลี
โอ้ย หลีไม่ได้ เอายังไปหลีวะ ก็แล้วเขาใหม่ก็หลีได้แหละ
ได้เลยค่ะ
โอ้ ตอนยืนนี่นั่นแหละ มันสีน้ำมันเป็นไงนะ
เป็นหยัง
กล้องก็มี เห็นนั่นเขาก็ทำ มีเด็กใหม่ครับ
เฮ็ดหยังเด็กใหม่
ขอบคนใหม่
เด็กใหม่แล้วว่าแฮงดีบ่ได้เนาะ
คนเก่ารีบ่ได้อยู่ เหมือนเด็กใหม่
เอ้า
เด็กใหม่เขาบ่ฮู้สื่อ เขาบ่ฮู้จักคน
มันบ่มีกล้องนะ
คืนนี้เขากินเบียร์อีกคืนเลย
เริ่มเลยเจ้า เริ่มเลยเจ้า
เขากินคู่มื้อ เขาไปกินนำเขาสิ เขากินเบียร์ปอง ใช่
อิ่มแล้ววันนี้ท่านผู้ชม กินหลายยันเจ็บท้อง สำหรับคลิปนี้สลงกาขอจบไว้ส่ำนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนหมดทุกคน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลงบ้านนาในเด้อพอกันคลิปใหม่และคลิปต่อๆไปเนาะ บ๊ายบาย